สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โคตรแม่น เกิดเดือนไหน เช็คได้เลย คลิปนี้นะคะเรามาร่วมทำนายกันหน่อยค่ะ ว่าตามเดือนเกิดทั้ง สิบสอง เดือนนี้ แต่ละท่านนิสัยจะใกล้เคียงหรือว่าตรงกับคำทำนายนี้หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดในเดือนแรกของปีเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในเดือนมกราคมค่ะ คนที่เกิดเดือนนี้นะคะ มักจะชอบความเป็นอิสระ เป็นคนเปิดเผย อยู่ง่ายกินง่าย สบายสบาย ไม่คิดเยอะ ยิ้มง่าย มีอารมณ์ขัน พูดเก่ง ซื่อสัตย์ และมีความจงรักภักดีด้วยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนเกิดเดือนนี้จะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ชอบแต่งตัว มีความทันสมัย เข้ากับคนในสังคมใหม่ได้ไม่ยาก ไม่ชอบหรือเกลียดใครก็มักจะเก็บเอาไว้ในใจ ไม่แสดงออกแล้วก็ให้อภัยคนง่ายด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ คนเกิดเดือนนี้จะเป็นคนอ่อนไหว เจ้าน้ำตา ชอบอยู่เงียบๆ ไม่ยุ่งกับใคร รักใครรักจริง ปักใจรักแค่คนเดียว เปลี่ยนใจยาก รักความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นคนที่มีนิสัยสนุกสนานร่าเริง ไม่สู้คน โกรธง่ายหายเร็ว อารมณ์เปลี่ยนง่าย คิดเร็วทำเร็ว พูดแบบตรงไปตรงมา ไม่ค่อยชอบคิดการไกลค่ะ ต่อมาคือท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นคนฉลาด สติปัญญาเฉียบแหลม เจ้าระเบียบ เป็นคนที่โกรธคนอื่นยาก แต่หากได้โกรธแล้วจะจำไม่ลืม รักใครรักจริง แต่เวลาถูกขัดใจไม่ว่าใครก็เอาไม่อยู่นะคะ ต่อมาคือท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนค่ะ คนเกิดเดือนนี้จะทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว แต่ไม่ค่อยมีระเบียบ ชอบเอาชนะ โกรธง่ายหายเร็ว มีศิลปะในการเจรจาด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ คนเกิดเดือนนี้จะรักบ้านเกิด รักครอบครัว ห่วงบ้าน ไปอยู่ในสถานที่ที่ไกลบ้านได้ไม่นาน มีระเบียบวินัย รักความสะอาดด้วยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ หัวดื้อ ชอบเอาชนะ แต่เป็นการเอาชนะด้วยเหตุผล ไม่เถียงแบบข้างๆคูๆ เป็นคนที่มีหัวคิด ชอบริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในเดือนกันยายน เป็นคนใจกว้าง ชอบความสนุกสนาน ไปที่ไหนก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นอยู่เสมอ แต่มักจะชอบรู้สึกน้อยใจในชะตาชีวิตของตัวเอง แถมยังเป็นคนใจร้อนใจเร็วอีกด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในเดือนตุลาคม เป็นคนที่ไม่ชอบความผาดโผน เงียบขรึม รักความยุติธรรม ซื่อสัตย์ ไม่ชอบคนขี้บ่น เพราะว่าตัวเองเป็นคนง่ายๆสบายๆ แต่บางครั้งก็ชอบเก็บตัวนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ คนเกิดเดือนนี้จะขี้น้อยใจ เจ้าอารมณ์ โกรธง่ายหายเร็ว ปากแข็ง คิดอีกอย่างแต่แสดงออกอีกอย่าง แต่งตัวเก่ง รักสวยรักงามด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในเดือนธันวาคมค่ะ คนเกิดเดือนนี้จะหัวดื้อ มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยยอมลงให้ใคร ชอบท่องเที่ยว หาความสุขให้ตัวเองซะส่วนใหญ่ รักง่ายหน่ายเร็วนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดคำทำนายสุดแม่น ตามเดือนที่ท่านเกิดกันนะคะ แม่นไม่แม่นยังไง เช็คกับตัวเองและเช็คกับคนรอบข้าง แล้วผลเป็นยังไง สามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่ร่วมรับชมค่ะ